จากกรณีของปริญญาเอกของสวท่านหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสเป็น Talk of the Town อยู่ณขณะนี้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะพี่จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองในการเทียบเท่าวุฒิการศึกษาจากเมืองไทยเอามาเทียบเท่าในอเมริกานะคะพี่เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่อเมริกามาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนที่ย้ายมาใช้ชีวิตที่อเมริกาใหม่ๆนะคะ ก็คือตัวเองนั้นจบปริญญาโทมาจากเมืองไทย ต้องการที่จะนำวุฒิปริญญาโทของเมืองในเมืองไทยนั้น เอามาเทียบเท่าในอเมริกาเพื่อที่จะไปใช้ในการสมัครงานหรือว่าไปสมัครเรียนต่อนะคะ ในขั้นตอนของการที่จะเทียบเท่าวุฒินั้นก็คือมันไม่ใช่เป็นการเรียนใหม่ มันไม่ใช่เป็นการที่ว่าเรามาเทียบนี้เท่ากับว่าเรานั้นจบในอเมริกานั้น มันยังเป็นตัวเดิมว่าเรานั้นจบจากเมืองไทยนะคะ ก็คือก่อนที่จะนำมาเทียบเท่าพิมพ์ก็นำเอกสารหลักฐานในเรื่องของที่พิสูจน์ว่าเราจบจริง ๆ จากเมืองไทยนะคะ แล้วก็เอามาส่งให้กับบริษัทในอเมริกาเพื่อทำการเทียบเท่านะคะ ซึ่งราคาเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทหรือ ห้าพัน กว่าบาทนี่แหละค่ะจำไม่ได้ หลังจากที่เราเทียบเท่ามานะคะ เราก็จะได้วุฒิออกมา ที่แบบว่าบอกว่ามัน equivalent ก็คือมันเทียบเท่ากันนะคะ ก็คือเรานั้นสามารถที่จะเอาวุฒิของเราเนี้ยจากเมืองไทยนะคะ เอาไปสมัครงานตามบริษัทต่างๆ ในอเมริกาได้ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียนะคะ จะบอกอีกทีนะคะว่าไม่ได้เรียนใหม่ไม่ได้ปริญญาของอเมริกานะคะ ดังนั้นนะคะมันยังเป็นปริญญาเดิมที่เราจบมาจากเมืองไทย เพียงแค่มันเทียบเท่าในอเมริกาแค่นั้นนะคะ